สวัสดีทุกคน คลิปนี้ก็จะมา recap กันนิดนึงนะครับผมว่า feelings หรือว่าความรู้สึกที่ตัวผมเองแล้วก็ทางทีมได้ไปร่วมงาน M7 ของ Mobile Legends นะครับผมที่เป็นชิงแชมป์โลกเนาะว่าจะมีความรู้สึกอะไรบ้างที่อยากจะบอกนะครับผมคืออย่างแรกเลยอ่ะก็รู้สึกว่าได้การต้อนรับที่ดีและก็อบอุ่นมากนะครับผมคือตั้งแต่แบบไปที่สนามบิน ก็มีกับการต้อนรับที่ดีนะครับผมแล้วก็ได้มาถึงก็ได้เต้นเลยนะวันแรกได้เต้นกับน้องโตโต้หรือว่าหมูหวานเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าเต้นอะไรกัน
Go for a ride. Hop in the music and rock your body right.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
ซึ่งตัวผมเองนะครับผมก็ได้มากับพี่ปรินซ์นะครับผมหรือว่า CEO ของสังกัด King of Gamers Club นั่นเอง ต่อไปนะครับผมก็รู้สึกว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่แบบได้ขึ้นเครื่องบินไปก็คือแบบโอ้โหเขาจัดเตรียมเป็นแบบ business class ให้เราเลยก็คือแบบสบายมากๆนะครับผมก็คือเขาใส่ใจเต็มที่มากๆ แล้วพอได้เข้าไปใช้ชีวิตจริงๆนะครับผมก็อาจจะเป็นครั้งที่2ด้วยเนาะในชีวิตของผมที่ได้ไปอินโดนีเซีย แล้วก็รอบนี้คือเรียกได้ว่าอยู่แบบจัดเต็มมากๆหรูมากๆโรงแรมดีมากๆนะครับผมแล้วก็ไปที่วันแรกเลยที่ได้ก้าวเข้าไปสู่ที่สนามแข่งนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าแบบโอ้โหเขาจัดงานกันได้แบบใหญ่แล้วก็ดีมากๆนะครับผมแล้วก็สวยงามมากจริงๆ ซึ่งเราได้ Exclusive เข้าไปในช่วงที่แบบเขายังไม่ได้เปิดสนามด้วยนะ คือได้เข้าไปเนี่ย ได้ไปดูงานได้ไปแบบถ่ายรูปมีไป meeting กับทางระดับ Big Boss ของฝั่ง MLBB นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูนะตรงนี้ว่าเฮ้ยเราไปยืนถ่ายรูปกันด้วยนะครับ โอเคครับผมก็มาดูกันต่อเลยความรู้สึกที่แบบเฮ้ยพอเราได้ร่วมงานจริงๆและที่สำคัญความใส่ใจมากกว่านั้น ความใส่ใจยิ่งกว่าตัวเราทีมแข่งน่ะเขาใส่ใจไปถึงแบบประเทศของเราเลยว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศที่แบบเขาใส่ใจมากๆเนาะประเทศไทยเราคือเราได้มีการเปิดตัวในงานนี้ด้วย คือในงานซีนระดับโลกอ่ะใครไม่คิดไม่ฝันว่าวิดีโอของเราอ่ะเปิดตัวทีมของเราอ่ะจะถูกนำมาเปิดโชว์ให้ทุกคนได้ดูให้ทุกคนทั้งโลกได้ดูกว่าล้านคนที่ดูณตอนนั้นนะครับ
กู การที่เราเป็นผู้บุกเบิกสิ่งใหม่ แม้มันอาจจะยาก แต่มันคือโอกาสที่ประเมินค่าไม่ได้
อย่างที่รู้กัน พวกเราคือทีมแห่งโอกาส
เทเวอร์
และในเมื่อมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา พวกเราก็ยินดีรับมันไว้ และการแข่งขันนะครับผมก็คือแบบดุเดือดเผ็ดมันมากๆ มีการหูจัดสนามที่ดีมากๆนะครับผมจนกระทั่ง โอ้โหจนถึงแมตช์ชิงแชมป์นี่คือเสียงเชียร์แบบดังกระหึ่มเลยนะครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศมาให้ดูนิดนึงแล้วกันว่ามันเดือดขนาดไหนครับผมวินาทีแชมป์วินาทีที่ในสนามแข่งแบบ โอ้โหแข่งขันกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
In 3, 2, 1.
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะบอกไว้ว่าการเตรียมจัดเตรียมของ Mobile Legends เนี่ยคืออบอุ่นมากๆ เรียกได้ว่าแบบ warm welcome เรามากๆนะครับผม ตัวผมแล้วก็ทุกๆคน ที่ได้ไปจากทุกๆทีม แล้วก็แม้กระทั่งทุกๆคนที่ดูอยู่ตรงนี้ด้วย ผมเชื่อว่าจะมีการ ให้มีคำว่าให้อีกมากมายจาก Mobile Legends จริงๆ ซึ่งความรู้สึกก็ประมาณนี้นะครับผมรู้สึกแบบอิ่มเอม ประทับใจ สนุกแล้วก็ปลุกไฟในตัวคุณมากๆนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่า เราได้ไปอยู่ตรงนั้น ประเทศเราได้ไปโชว์อยู่ตรงนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าสโลแกนของเขานี่คือแบบชัดเจนมากๆนะครับผมว่า Let the world see us นะครับผมหรือว่าอยากให้ทั้งโลกมองเห็นเราและผมเชื่อว่าตอนนี้ทั้งโลกก็มองเห็นพวกเราชาวไทยแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย